ป๋าตู้กดไม่ได้ครับตังค์ยังไม่เข้าบัญชี
เอ้า
จริงๆป๋าเดี๋ยวผมขากลับมาแวะมาได้ไหม
เราไม่ซื่อสัตย์กับพี่อ่ะไม่นะ
โอ้ยผมว่าไม่โกงหรอกป๋าผมไม่มี
เราไม่ซื่อคนไม่ซื่อสัตย์ไม่ชอบ
จริงๆป๋าเงินแค่200แต่ผมมีผมให้แล้ว
ไม่มาได้ไง
จริงๆผมหมดตัวเลย
นายเขาบอกว่าเรามันรถมันหายไปไหนอ่ะ
อะไรฮะ
ก็ต้องบอกกันดิไม่มีก็ต้องบอกกันไม่ใช่หนีมาอย่างนี้
ผมไม่ได้หนีป๋าผมไม่เล่าเงินมันไม่มีในบัญชีแต่ผมมีผมให้แล้วป๋าเงินแค่200เองเหรอจริงเดี๋ยวผมกลับมา
ไม่เราจะไปมาหนีมาอย่างนี้ที่ต้องจอดเราเพราะเขาจะตามมาอยู่
เดี๋ยวผม
เรามาโดย
มันหนีไม่รอดอยู่แล้วรถ10 ล้อเหรอป๋า
ก็หนีก็นั่นเขาเรียกว่าเหนือแล้วแหละก็คือไม่ใจเขาคนเรามันโคตรท่าคบกันแค่นี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องคบ
ผม ป๋าอยู่เอานี่ว่าเดี๋ยวผมขากลับมาผมสัญญาเลยเอาเดี๋ยวเอาบัตรประชาชนไว้ก็ได้เขา
ปรับแล้วปรับเอาไปสั่งไปปรับ2,000 ผู้กองให้ออกไปสั่งแล้วเพราะว่าเราพูด
โอ้ ผมเงินมันยังไม่เข้าบัญชีผมมีผมให้แล้ว
เราไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะ
โอ้ป๋า
เราให้โอกาสหรือว่าอะไรนะ ถ้าไม่มีก็ต้องบอก รอบอกลูกพี่เขาหน่อยเราเงี้ยบอกผู้กองเขาหน่อยว่า พอดีมันจะไม่มีครับตัวอย่างนี้ยังดีกว่าเราจะหนีมาอย่างนี้มันก็ไม่ใช่อะเนี่ย
ผมขอโทษป๋า
แล้วถ้าเราบริสุทธิ์ใจอ่ะถ้าเราบริสุทธิ์ใจอ่ะเราก็ต้องมาบอกกันเนี่ย
ผม ขอโทษเลยนี่ รอเท่าแก่โอนเท่าแก่ยังไม่โอนเลยป่านนี้
ส่วนนั้นไม่มีไปใช่เป็นหลักปัญหาหลักหรอกเขามองมาว่าเราไม่มีเป็นคนไม่พูดเสียคำพูด
โอ้ยผม
พอปัญหาไปขี่เราก็ไม่ยึดไปด้วยเรา เอาใจพูดกันเนี่ย
โอ้ยผมยังไงผมก็กลับมาผ่านทางเดิมอยู่แล้วป๋าผมหนีไม่รอดหรอก
จะไปพูดในอันส่วนผ่านมาไม่ผ่านมามันก็คนละส่วนกันเนี่ยแต่ว่าแล้วถ้าเรา
ครับ
บอกว่าไม่มียังไม่มีเงินไม่มีเข้าโอเคก็บอกกันได้แต่ว่านี่เราหนีโอกาสมาหนีมาเลยไม่ใช่เนี่ยเขามองว่าเราอะเขาเสียความรู้สึกเพราะว่าอะไรไหม
โอ้ ผมขอโทษป๋า
เรา อะหนีเขามาโดยที่คุณหนีได้คุณหนีไว้อะไรไม่ใช่ เราต้องตามกันมาเลยจะบอกว่าพี่เงินนี้ไปเข้านะครับอะไรเงี้ย
เงินยังไม่เข้าจริง
ก็นั่นแหละ
ผมพอผมขับมาแล้วเงินเข้าผมไม่เคยโกงหรอก
แล้วทำไมเราไม่บอกเขา ทำไมเราไม่รอบอกเขาล่ะไม่บอกเขาล่ะ
รถ มันเลนแล้วผมก็รู้อยู่ว่าป๋ายังไงก็ต้องตามแล้วผมก็จะบอกผมเข้าเลนซ้ายแล้วผมเห็นแล้ว
เอา
ป๋าขับนะครับผมยังไงผมก็ต้องบอกป๋าอธิบายป๋าอยู่แล้ว
แค่นั้นแหละเขาเรียกว่าการคบกันมันคบกันมันไม่เห็น ถ้าคบบริสุทธิ์ใจเราบอกลูกพี่เขาหน่อยเขาไม่มาบอกไปบอกว่าพอดี
แก่ยังไม่โอนเงินเลยป่านนี้
นั่นแหละเราต้องบอกเขาดิอันนี้เราอยู่ๆเราจะหนีไปไม่บอกไม่กล่าวกันเราจะเป็นเพราะอะไรว่าอะไรเงี้ยไม่บอก ใบขับขี่มีไหมดูดิ
มีครับป๋าไม่รู้เอาไว้รูดหน้ารถครับ อยู่หน้ารถป๋า
ไม่เลยกับเขากันไหน
เดี๋ยวผมก็ไปส่งเชียงใหม่แล้วรีบกลับมาครับป๋าผมมาแวะให้ครับ ป๋าป้อมอยู่ตรงไหนครับ
ก็มีของฝูงว่า
ซ้ายมือไฟแดงที่สองใช่ไหมครับไฟแดงที่สองซ้ายมือใช่ไหมครับ
คลองนี้แต่คลองฝูงว่า
รู้ครับ
คลองฝูงที่เราผ่านมาโน่นอยู่ซ้ายมือ
อ๋ออยู่เลยด่านนู่นเหรอ
เลยโรง
ด่านข้าง
งานเบียร์ช้างมาอยู่ซ้ายมือ
อ๋อ โอเคถ้าขากลับไปฝั่งนี้อยู่ขวามือใช่ไหมป๋าอ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปแวะไปหาเลย
ใช่ใช่ใช่ ตรงข้าม องค์การเสรีอ่ะเราจะบอกผู้กองให้ว่าเดี๋ยวน้องตอนกลับมาเดี๋ยวมาเลี้ยงกาแฟ
ครับ ครับ ได้ครับ มาอยู่แล้วป๋าจำได้อยู่แล้วรถอ่ะ
ทีหลังให้จะไป
ได้ครับป๋า
จอดวอแป๊บนึงเฮ้ยทุกที่อย่างเงี้ยถ้าเราดีมาอย่างเงี้ยนะเขามองว่าเรายังไงวะ
ครับ ผมขี่มาปุ๊บพอดีผมมาเช็คยอดเงินในธนาคารเอ้า
มองไม่
มีอยู่ 45 บาทโอ้
รู้แล้วเขารู้แล้วเราต้องจอดบอกเขาก่อนนิดนึงว่ายังไงถามาอย่างเงี้ยเขามองว่าโอ้มันพูดแล้วมันไม่มันเสีย
ครับ เนี่ย้ ครับ
คำพูดพูดคบกันไม่ได้เลยอย่างงี้แกบอกเนี่ยไป
ครับเดี๋ยวผมแวะกลับมาอยู่แล้วแหละยังไงก็มา
ถ้านะครับ มม 414
ครับฟม414 ขวามือ
เออ ฟัง
เลยโรงงานช้างครับป๋าขอบคุณครับ
บอกนะ
ครับ